มาต่อกันนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของมนุษย์กิ้งก่าหรือว่าลาเซอร์ตานะครับบทสัมภาษณ์นี้ถูกเขียนขึ้นไว้ในเว็บไซต์ออนไลน์ของต่างประเทศนะครับ ซึ่งจะเป็นความจริงหรือเป็นเรื่องแต่งขึ้นก็มาลองฟังกันดู คำถามต่อไปเขาถามว่าแล้วคุณเนี่ยมีงานไหมทำงานอะไร มนุษย์กิ้งก่านะครับเขาก็ตอบว่าเขาเนี่ยเป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาสังคมของมนุษย์ และที่เขามาให้สัมภาษณ์เนี่ยคือเขาอยากเห็นปฏิกิริยาของมนุษย์เมื่อได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์แล็กเซอร์ตาหรือว่าพวกเขานั่นเองนะครับ คำถามต่อไปน่าสนใจมาก เขาถามว่าไอ้ UFO ที่มนุษย์เห็นกันอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย เป็น UFO ของพวกคุณใช่ไหม หรือว่าเป็นของใคร มนุษย์กิ้งก่าเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยเกิดจากการตีความผิดของปรากฏการณ์ธรรมชาติ คือการแตกตัวของประจุต่างๆ ในชั้นบรรยากาศนะครับ ซึ่งเขาก็บอกต่ออีกว่าบางส่วนอ่ะก็เป็นยาน UFO อ่ะที่ทางมนุษย์เนี่ยทำขึ้นเอง ส่วนยานของเขาเนี่ยเห็นน้อยมาก แล้วเขาก็อธิบายต่อว่ายานของเขาเนี่ยเป็นยังไง